คน
ใจเอ๋พ่อ
ครับ
พ่อพ่อผมว่าตอนเนี้ยผมจะเปิดตัวเพลงอ่าเทวดาสนามตัวยุทธกินมาได้พ่อ
ไอ้ว่าวันที่หนึ่งตอนเก้าโมงเก้านาฬิกาเก้านาที
ครับ บัดนี้หมูหันเสื้อไผ่ก็นั่น
ฮะ
ตอนนี้นะผมจะพาพ่อเส็งออกไปโชว์ตัวโชว์ประเทศไทย
ครับผม
วันนี้ผมซื้อรถประจำแหน่งให้พ่อเส็งพร้อม เป็นรถผมนี่แหละแต่ผมซื้อรถใหม่ให้พ่อเส็งเพราะรถคันเก่าผมพ่อเส็งไป
ครับ
โอ้ยินดี
ขาบ่
ครับ
ด้วยยินดีด้วย
สบาย
ครับขอบคุณหลายครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยครับ
ผมผมเอ่อผมซื้อรถฟอร์จูเนอร์
ครับ
ผมออกวันที่หนึ่ง
ครับ
พร้อมกับเปิดตัวเพลงด้วย
ครับ
เพื่อจะพาพ่อเส็งออกไปโชว์ตัว
โอ้
โอ้โห
ครับผม
ฟอร์จูเนอร์และคนขับก็คือ
หมอมด
หมอหมอมอด
ครับ
เป็นหมอฟัน
ภูมิใจครับ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยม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 
คนขับรถพ่อเส็งไม่ใช่ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดานะ
ครับ
ครับเยี่ยม
เป็นหมอฟัน
ครับ
ครับ
แล้วก็มีผู้ว่าราชสินราชอยู่ข้างๆ
นี่แหละคนที่มีบุญร่วมกันอ่ะมันเจริญครับเจริญ
ครับ ครับครับ
อ่ามีถือว่ามีบุญร่วมกันครับ
ผมภูมิใจ
ครับ
อ่ามีบุญร่วมกัน
ครับ ถ้าถึงว่าพอเสียงสิมีอันที่กินหน่อยก็จริงแต่ว่าพอเสียงได้ไปครับหมอมอดแล้วก็มีข้าราชการนั่งไปเป็นเพื่อนดีแล้วครับที่พอเสียงที่ไปเห็นเนาะนี่แม่นเนาะ
ครับผม
ครับภูมิใจครับ
ครับ
อืม
ไม่เพราะว่าหมอมอสคือหมอคนขับรถประจำตัวพ่อเส็งเลย
โอ
จะให้เวลาออกงานไปไหนเพื่อเด็กคนขับรถพ่อเส็งคือหมอมอส
้ครับ ครับผม
แล้วก็มีผมเป็นบอดี้การ์ด <laughs> พ่อแต่ว่าค่าตัวผมไม่เคยอมนะ
ครับ
เฮแมนจ่ายให้พ่อผมให้แล้วนะ
ครับ
ให้พันหนึ่ง
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เออ <laughs> ผมมาอมเงินพอเดี๋ยวได้ไม่ได้ให้เกิน
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้พ่อคิดว่าไปน้ำมูหันชีวิตดีขึ้นปะ
ชีวิตดีขึ้นแล้วก็มีความสุขพี่น้องก็ฮู้จักหลายแล้วก็ป้าหมูไปกับหมูหันมองใดขนาดเพิ่นเป็นมหาเศรษฐีเพิ่นเป็นนั่นเพิ่นก็บ่ยิงตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะตั๋ว
ทำให้พอพอเสียงบ่เขินนะครับ
ผมจะตั๋วพ่อเส็งให้เจริญมากกว่านี้
ครับขอบคุณมากครับ ถ้ามีผู้มาตัวบ้างก็คงที่จะเลื่อนแหละครับ
<laughs> ไม่แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการแกที่โกหกก็คือเป็นการเหมือนเป็นเซลล์
ใช่
ครับ
เป็นนายหน้าขายของแต่เราเป็นคอนเทนต์มาเป็นการตั๋วเฉยครับเฮีย
ครับ
ครับครับครับ
นะครับแต่ว่าทุกคนก็ต้องมีกำไรถูกครับเฮีย
ครับ
ครับ
ค้าขาย
ครับผม
นะครับมันไม่ใช่ว่าเราโกหกก็คือทุกคนนะครับทำเพื่อความอยู่รอดแต่ขอแค่ว่าห้ามโกหกเขาว่าตัวนี้มีลูกไม่มีลูกอย่างนี้ครับ
ครับ เออ
เพราะว่าทุกคนคือการตลาดเนาะ
แต่เรื่องราคามันธรรมดาเนาะครับ
ครับ
มันก็ต้อง เว้า
คน
นั่นไว้บ้างครับ
คนดีเทวดาก็ช่วย
ครับครับ
ไม่แต่ว่าปีนี้พ่อไปดูแล้วว่าเดือนเดือนหน้าเนี่ยพ่อเส็งจะดวงดีที่สุด
เทวดาช่วย ครับ
ครับ
ผมก็เลยเริ่มตัดสินใจปล่อยเพลงในวันที่หนึ่งมิถุนายนกรกฎาคม
ครับ
ครับครับ
ก็เลยไปเล่นของแล้วครับตอนนี้นะครับ
ครับ
<laughs> พ่อให้ผู้ใดเบื้องดวงให้พ่อก่อน
ฮะ
พ่อให้ผู้ใดเบื้องดวงให้ก่อน
เมืองไอ้หมอหมอไอ้อยู่ไอ้หน้าดูนครับเพิ่นตาบอดเด้
ครับ
ครับแต่ว่าหมอหมอผู้นี้ตาบอดก็จริงแต่ว่าผมเข้าไปผมผมมีหมองเสียอยู่หมองหนึ่ง
ครับ
คือคนบ่ฮู้จักกันเลย
ครับ
ผมเข้าไปดูหมอช่วงนั้นเงินผมหายเงินผมหายแปดหมื่นเจ็ด
ครับ
แปดหมื่นเจ็ดใส่กระเป๋ากระพายเนี่ย
ครับ
วางกินไปนี่เล่าว่า เสียง เฮ็ดเสียมึงก็จะไม่เฮ็ดเสียหลายน้องเงินน่ะพะนะ เฮ็ดเสียฮอดอันแปดหมื่นเจ็ดมึงเฮ็ดเสียได้จังไหนพะนะ จังใดผู้ใดไปบอกเล่าสันเดมาคือหูจัก
มันเมียพอไปรักบอกก้อนเตี๋ย
บ่บ่บ่ อันนั้นล่ะพอเลยติดตามมาดูหมอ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 นี่ประจำ
พ่อบนนี้พ่อบอกไปแล้วปุ๊บพอดีมันน้ำหาหมอหมอพ่อไปไปนอนเหมือนคืนนี่บนนี้พ่อ <laughs>
อืมบ่แม่นนี่นี่ลีแล้วตาบอด
แม่นป่ะครับ
ตาบอดบ่เห็นหงเลย
เพิ่นคิดค่าค่ายในพ่อ
เออ ฮะ
ค่าค่ายคิดไหน
ค่าค่ายไอ้ใช้เก้าบาท
เก้าบาท
แม่น
วันที่นี้เพิ่นบอกว่าพ่อสิงห์ดวงดีที่สุดเดือนไหน
เดือนหน้า
เดือนกรกฎา
แม่น
ผมว่าปีนี้ทั้งปีพ่อเสง
ครับ
พ่อเสงจะดวงดีทั้งปี
โอ้ครับขอบคุณครับ
ครับเพิ่นว่าเดือนหน้า
เนาะเออเพราะว่า
แล้ว มีเพลงหนึ่งพ่อพ่อเสงก็ต้องมีเพลงสองต่อครับ
โอ้ครับครับ
ครับ
แกมีเพลงแล้วแต่ผมยังไม่ลงทุนให้เพราะว่ามันเปลืองเงิน <laughs> พ่อสิงห์บอกว่าเฮียแมงครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมสนับสนุนด้วยอ่า
ครับ
เอาอย่างนี้พ่อ ที่แรกพ่อสิงห์บอกว่าจะขายวัว ตัวหนึ่งหรือสองตัวนะพ่อมาทำเพลง
สองตัว
เออสองตัวทำเพลงเพราะว่าค่าทำเพลงมันแพง
เออ
แต่นี้ถ้าเฮียแมนช่วยเดี๋ยวเราจะเอาสนับสนุนเลยลูกชิ้นพิมพา
เออ
ให้ดังไปทั่วประเทศไทยเลย
แมนแมนแมนเออเออ
วัววัวอยู่ไหน
ฮะ
วัวอยู่ไหน
งัวอยู่บ้าน
อ๋ออยู่บ้าน
ครับ
ใช่แกบอกว่าจะขายวัวทำเพลงอีกสองสามเพลง
จะขายวัวทำเพลง
กี่ตัวกี่ตัวมีกี่ตัว
เออ มีมีสองตัว
ครับ
แล้วไอ้พอดีพอพอผมพูดมือนั้นอาจารย์ผู้เรียนดนตรีว่าพ่อบ่ต้องท่านไปขายเพราะผมที่ <coughs> ผมเอาขายจากบาทเพราะผมที่มาเฮ็ดดนตรีให้พ่อ
ครับ
ตอนนี้พ่อเสียงบุญเยอะคือดนตรีเขาทำฟรี
เพราะว่า เขาที่เขาซอยสนับสนุน
ทำฟรีทุกอย่างครับไอ
เดี๋ยวผม
ครับ
รวบรวมจาก พวกพวกกันช่วยพ่อเสงได้ครับ
ครับครับครับ
อ่าได้มากได้น้อยก็เดี๋ยวจะช่วยพ่อเสง
เพลงที่สองใช่
ครับ
สนับสนุน
ไหมครับเฮีย
ครับ
ครับผม
เพลงที่สองมีแล้ว
มีแล้ว
แต่ว่ายังไม่ทำดนตรี
ครับ
อ๋อ
แล้วก็แต่ว่าร้องไว้แล้วแต่ยังไม่ทำดนตรี
ยังไม่ทำเลย
ครับ
แต่ว่าถ้าเฮียกรุณาปุ๊บนี่ดังแน่นอนเพลงนี้เพราะเพลงนี้จะเป็นเพลงใส่รถแห่
ครับ
ครับ
เพลงแรกจะเป็นเพลงแบบชีวิตพ่อเสง
ครับ
ครับ
เพลงที่สองคือเพลงต้องแห่ครับเฮีย
ครับผม
ตอนนี้คือจะได้คนรถแห่จะได้ร้องหมดเลยครับ
ได้ได้เดี๋ยวผม
ครับครับครับ
มี ทีมงาน
ครับครับ
อ่าทีมงานช่วย
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เอาเพราะงั้นขอให้เฮีย
ก็ช่วยช่วยกัน
ฝากโปรโมทสินค้าเฮียหน่อยครับถ้างั้นเฮียทำอะไรบ้างตอนนี้ครับ
มีเป็นโรงงานลูกชิ้นครับเป็นลูกชิ้นพิมพา
ครับ
มีหมูมีเนื้อมีไก่ครับ
ครับ
ติดต่อได้เบอร์ ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สามห้าสาม
ครับ
แปดแปดห้าสี่ครับผม
ครับเอาพอเสียงมีสปอนเซอร์เขาเด้อมันนี่เด้อ
ครับมีสปอนเซอร์เขาแล้วครับโรงงานลูกชิ้นพิมพ์ผ้ากับลูกชิ้นหมูลูกชิ้น ไก่
ลูกชิ้นงัว
ลูกชิ้นงัวครับมีพร้อมทุกอย่างเพราะฉะนั้นพี่น้องอยากกินลูกชิ้นต้องพิมพ์ผ้ามหาเศรษฐีพามล่ะครับ
<laughs> สุดยอดพ่อสุดยอดเอาตลอดนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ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 